สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาใช้แบบเขียนการสะกดคำนะคะเรียนต่อเล่มที่1นะคะวันนี้เราจะไปที่สระอึและสระอือนะคะ เราจะเริ่มที่สระอึก่อนนะคะทบทวนนะคะเด็กๆสระอึเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ตำแหน่งข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ เราไปลุยกันเลยนะคะหน้า 24 นะคะเขียนสะกดคำและแจกรูป ตัวอย่างกอไก่ สระอึเวลาเขียนสะกดคำก็เป็นกออึกึ ข้อ 1 งองูก็เป็นงอ อึงึ ข้อ 2 หอหีบก็เป็นหออึหึ3 4 5 เด็กๆก็ทำเลยนะคะ ต่อไป หน้า 25 ค่ะสะกดคำค่ะและแข่งขันกันอ่านค่ะ คำว่าดึกค่ะมีตัวสะกดนะคะก็เป็นดอ อึกอดึกเราจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสะกดนะคะตัวกอไก่ที่อยู่ข้างหลังเห็นไหมคะสระอึ แล้วข้อ 1 เด็กๆก็เขาให้คำว่าบึกมาเด็กๆก็เขียนเป็นบอ อึกอบึกนะคะข้อ 2 ซึงก็เป็นซออึงอซึงเห็นไหมคะตัวสะกดที่อยู่ข้างหลังเราก็จะต้องเอามาใส่สระอด้วยนะคะข้อ 3 ทึบก็เป็นทออึบอทึบ ข้อ 4 หนึ่งก็เป็นนออึงอหนึ่งและข้อ 5 ลึกก็เป็นลออึกอลึกนะคะเด็กๆต้องเขียนแบบนี้นะคะมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกตัวคือตัวสะกดนะคะไปต่อเลยนะคะหน้า 26 ค่ะ 26 เติมสระอึให้เป็นคำที่มีความหมาย ตัวอย่างให้มาเป็นน้ำผึ้ง ข้อ 1 เขาให้คำว่าข้าวมาเราจะเอาอะไรมาเติมคะ ที่ต้องมีสระอึด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆจะหุงข้าวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะว่าหออุงอหุงไม่มีสระอึเราต้องเอาคำที่มีสระอึมาใช้เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจากหุงเป็นนึ่งข้าวถูกไหมคะนอหนูค่ะนออึงอหนึ่งไม้เอกนึ่งเติมเป็นนึ่งข้าวต่อมาข้อ 2ทราบอะไรคะ มีรูปในหลวงด้วยทราบอะไรคะ อาการซาบซึ้งค่ะซอโซ่นะคะซออึงอซึงไม่โท ซึ้ง ข้อ 3 ค่ะ อันนี้ง่ายนะคะ ลองเขียนเองนะคะ ข้อ 4 เลขอะไรคะ เขียนตัวหนังสือมานะคะ และข้อ 5 อะไรมันสูงเอ่ยที่ใช้สระอือเด็กๆลองเขียนเองนะคะ คราวนี้เราต่อไปหน้า 27 เขียนคำสระอือที่นักเรียนชอบ เด็กๆสามารถดูจากคำที่เราผ่านมาก็ได้ หรือเด็กๆจะนึกขึ้นมาเองก็ได้นะคะ ใส่ลงไปในช่อดอกไม้แต่ละดอกนะคะ ที่มีตัวสะกดด้วยหรือไม่มีก็ได้ค่ะ ที่เด็กๆชอบ แต่ต้องเป็นสระอึนะคะ ทำได้นะคะ ลองฝึกดูนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้คุณครูต่อเลยนะคะ เราจะไปต่อที่สระอือนะคะ อือเสียงสั้นอือจึงเป็นสระเสียงยาว เวลาอยากรู้ว่ามันสั้นหรือมันยาวเด็กๆออกเสียง ถ้าเสียงมันแค่ สระอึเนี่ยมันคือเสียงสั้น แต่ถ้าออกว่าสระอือบอกได้เลยมันคือสระเสียงยาวนะคะตำแหน่งคือวางไว้ข้างบน และถ้าไม่มีตัวสะกดสระอือจะต้องมีตัวอมาเคียงถูกไหมคะสระอือที่เราเรียนมาจำได้นะคะ ไปที่หน้า 28 เลยค่ะ เขียนสะกดคำค่ะ ไม่มีตัวสะกดก็เป็น คอควายตัวอย่างกับสระอือก็เป็นคออือคือ ข้อ 1ออ่างก็เป็นออืออือข้อ 2ตอเต่าก็เป็นตออือตือโอเคนะคะทำได้ไปหน้า 29 ต่อเลยนะคะ คราวนี้ให้เขียนตัวอักษรแทนภาพค่ะเด็กๆตัวอย่างเขาให้ไก่รอเรือสระอะแล้วก็บอใบไม้สระอือออ่างอ่านว่ากระบือเด็กๆรู้จักกระบือไหมคะ เป็นคำสุภาพค่ะใช้เรียกแทนก็คือคำว่าควายนั่นเองภาษาสุภาพนะคะเราจะเรียกว่ากระบือนะคะลูกต่อไปข้อ 1ค่ะ สระแอบอใบไม้แล้วก็มีรูปม้า แล้วก็สระอือนั่นก็คือแบมือถูกไหมคะ2 3 4 5ทำเองเนาะจะได้เข้าใจมากขึ้นต่อไปหน้า30ค่ะหน้า30ให้หาคำที่เขามีมาให้เนี่ยค่ะ แล้วก็เขียนเป็นวงกลมมันเหมือนปริศนาสอนไขว้นะคะเด็กๆตัวอย่างเขามีให้นะคะออืออือเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะหาคำว่าขออือถือลออือลือหออือหือมออือมือและคออือคือนะคะวงให้ครบนะคะไปที่หน้า31ค่ะเขียนคำให้ตรงกับภาพ ตัวอย่างก็คือการซื้อของเขาก็ใช้คำว่าซื้อซออือซื้อไม่โทรซื้อข้อ 1รูปอะไรคะ มือนะคะมอม้าค่ะก็เป็นมออือมืออันที่สองเขากำลังทำไมคะ ถือใช่ไหมคะก็เป็นถอ ถออือถือสามอะไรคะ เขียนได้นะคะหนังสือสี่ชี้ไปที่ตรงกลางของร่างกายเรียกว่าสะดือและอันที่ห้าที่แปลว่าควายภาษาสุภาพเด็กๆเข้าใจนะคะเขียนได้เลยค่ะไปหน้าสุดท้ายค่ะหน้า32ให้คำมาแล้วเอามาเรียงประโยคใหม่อันนี้เราจะฝึกการเขียนประโยคนะคะโดยที่เขาให้คำเรามาก่อน ซื้อฉันไข่ไป ไม่รู้เรื่องค่ะต้องเรียงเป็นฉันไปซื้อไข่ โอเคค่ะเราจบสระอือกันแล้วนะคะระหว่างอือกับอือคราวนี้เราจะคุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านบทเรียน ก็คือหนังสือคำ หนังสือภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะขึ้นภาษาพาทีค่ะหน่วยที่5นะคะจากที่เราอ่านกันมาแล้วนะคะวันนี้เราจะไปหน่วยที่5ชื่อเรื่องก็คือไปโรงเรียนเด็กๆพร้อมแล้วเปิดไปที่หน้า44ของหนังสือภาษาพาทีนะคะ รู้จักคำนำเรื่องค่ะหน้านี้นะคะเด็กๆจะต้องสะกดคำให้ได้นะคะสำหรับหน้านี้เริ่มกันเลยนะคะ คำแรกนะคะขอเอาเขาไม่โทรเข้า อ่านตามครูเลยค่ะ คำที่สองค่ะหออิวอหิวไม่โทหิ้ว คำที่สามค่ะรอเอียนอเรียน บรรทัดที่สองค่ะปออินอปินไม้เอกปิ่นตอโอโตปิ่นโต โอเคค่ะต่อไปกรออะกระปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋ากระเป๋า โอเคค่ะต่อไปรอโองอโรงรอเอียนอเรียนโรงเรียน โอเคค่ะต่อไปบรรทัดที่3นะคะหอนออาหนาไม่โทหน้า ค่ะต่อไปหอนออะงอหนังสออือสือหนังสือ ต่อไปค่ะบอโอกอโบกมออือมือโบกมือ โอเคนะคะต่อมาบรรทัดล่างนะคะ ตออตอไม่เอกต่อ นอยน้อยไม่โทน้อย สอโองอส่งไม่เอกส่งสอเอียงอเสียงส่งเสียง อเอกอเอิกไม้ตีเอิกอเอกอเอิกไม้ตีเอิ กเอิกเอิก โอเคคราวนี้เราอ่านเป็นคำกันเลยนะคะเข้า หิ้ว เรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้า หนังสือ โบกมือ ต่อน้อยส่งเสียงเอิกเอิก คราวนี้เราไปอ่านเป็นคำเป็นประโยคนะคะเริ่มที่หน้า45นะคะเด็กๆฟังครูอ่านแล้วอ่านตามครูนะคะ ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้าใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโตส่งเสียงร้องเอิกเอิก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋าส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพรวนดังกุ๋งกิ๋ง ต่อไปหน้า45นะคะ ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อ หลักภาษากันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูขอจบไว้เพียงแค่นี้เด็กๆกลับไปฝึกอ่านนะคะให้คล่องนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ